สวัสดีจ้ะน้องอึ่งอ่าง เราเจอเขาอีกแล้วค่ะ ดูดูดูเขาทำตัว <laughs> เขารู้สึกไม่ปลอดภัยป่ะคะเขาทำตัวเป็นเป็นเป็นตะปุ่มตะป่ำปกติผิวเขาจะเรียบๆนะคะ นี่มันเลยหน้าฝนมาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ไปจำศีลฮะ จะลองน้ำรดน้ำต้นไม้ค่ะ จะมาจับตรงนี้ออกไปเพราะบางทีน้ำมันขังมันเป็นยุงใช่ไหมคะ ดูสิคะ อยู่มันแถวนี้แหละ น้องอึ่งอ่างน่ารักเชียวนั่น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 ไม่ทำไรหรอก จะบอกว่าไปจำศีลได้แล้ว มันร้อนแต่เขามาแช่น้ำอยู่ตรงฝาถังเนี่ยค่ะอุ้ย <laughs> ก็โอเค เคยเห็นเขาบ่อยๆค่ะ เวลาหน้าฝน แล้วพอเวลาหน้าร้อนมาแล้วไม่เจอเขาเนี่ยบางทีคิดถึงนะคะ คิดถึงพวกเขา อันนี้ก็มาเจอเขาก็รู้สึกดี น่ารักดีค่ะ เอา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 ทีแรกว่าจะเทน้ำทิ้งนะคะ เพราะเรากลัวว่ายุงยุงมันจะมาไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำให้ละกัน เป็นน้ำใสๆดีไหม เนาะ เดี๋ยวดูเขาว่ายสักนิดนึงนะคะ แกล้งเขา นั่นแน่ นี่แน่ อ่าให้น้ำไหลไปหา อุ้ย นะเดี๋ยวลองดูสิคะ น่ารักดีค่ะ เขาจะมากันเรื่อยอะตัวจ้อยๆ แต่ปกติจะเจอเยอะ ไอ้โดดหนีไปเลยตายแล้วเราแกล้งเขามากไปไหมเนี่ย ไปไหนแล้ว อยู่ปะนั่นแน่ ขอโทษที ขอโทษที enjoy นะ ไปจำศีลได้แล้ว